ร้อนไหม ฝนหยุดตกแล้วถอดเสื้อก็ได้ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไป ยังไม่หยุด วันนี้เรารู้เลยว่าแฟนคลับ AF นี่มากันเยอะแยะ เดี๋ยวปีนี้จะไปสมัครบ้าง ไม่ทันแล้ว งั้นไม่ทันแล้วเดี๋ยวดูน้องคนต่อไปเลยดีกว่า คนนี้น่ารักสุดๆเลยเอาขอเสียงปรบมือให้น้องใบเฟิร์น
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันเพียงแค่จะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เท ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นไม่